สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมค่ำคืนของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ รับชมนะครับหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ลาวกาชาดนอนลาวกาชาดเนี่ยผมลงไม่ทันผมลงทันแค่ดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้หุ้นดาวโจนส์นั้นปิดนะครับผม ของเรานะครับพี่ๆของเรา ของเรานะครับเมื่อคืนนี้ เนาะ ก็คือผมให้แค่สองแนวทางนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดรูดเจ็ดผลที่ออกหนึ่งห้าแปดหกหนึ่งนะครับก็มาใน ในตัวเจาะเนาะนี่ครับ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะครับเมื่อคืนนี้ให้เก้ากับสามผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง เจ็ดกับหก หกนะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับดาวโจนส์สตาร์ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝาก บ้านด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้ลาวกาชาดนะครับพี่ๆที่ผมได้นะครับ ผมได้เลข ห้า ได้เลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า อืมให้ไป ให้ไปที่เลข เลขเก้านะครับพี่ๆไปเขียนเลขศูนย์ซะงั้นนะครับ อืม เลขเก้านะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ สามตัวนะครับห้าเก้าศูนย์นะครับผม อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับอันนี้ลาวกาชาดนะครับพี่ๆส่วนนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ผมได้เลขสองแล้วก็เลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกเจ็ดนะครับ หกศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหกนะครับ สามตัวนะครับสองหกเจ็ดนะครับผม ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ หุ้นดาวโจนส์เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าแนวทางเขาเปิดหรือเปล่านะครับเพราะว่า เพราะว่าผมลงลงลงตั้งแต่หัวค่ำแล้วเนาะนะครับพี่ๆเนาะ ดาวโจนส์เนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์ เลขห้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกนะครับสามตัวผมให้ไปที่ ห้าศูนย์หกนะครับผม หกเจ็ดนะครับ สองหนึ่ง สองสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะในรอบไหนนะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางเขาจะมาตัวไหนเนาะ ก็ ถ้าแนวทางมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ